ใช้ขี้วัว เอามาใส่ดินเร็วๆให้มีปุ๋ย หมู่บ้านนี้แห้งแล้งไม่รอใครทั้งสิ้น รอไปรอมามันจะอดตายอ่ะแล้วขุดสระให้มีน้ำ พอดินมันดีอ่ะทำได้ทุกอย่างมะนาวมะม่วงมังคุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอไปทำไม ของเราก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ต พอผมมีเยอะๆผมก็แบ่ง แบ่งอาวุธ อาวุธทางปัญญา ผมจะเปลี่ยนประเทศได้อย่างไง ก็ทำให้ดินที่แห้งแล้งให้อุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนคนอดอยากให้มันมีกิน เพราะคนมีกินมันก็มีสติมีปัญญา อัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นี่แหละผมเปลี่ยนประเทศแล้ว